สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 62,800 บาท รับซื้อที่ 62,700 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 63,600 บาท รับซื้อที่ 61,443 บาท 48 สตางค์ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ส่วนสปอตโกตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายจากเฟดจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4084.151 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4084.825 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 2.06% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 32.42.452 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.31% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ